Orguss ก็น่าจะเป็นเคสคล้ายๆกับเอ่อ มาคอสเหมือนกัน ร่วมหุ้นคือหาหาสปอนเซอร์มาร่วมคือ
เออ เออเออเออ อือหือ
คือแบบเจ้าเดียวอาจจะไม่พอ
อืมอืมอืม
คือคือ IMAI กับ arii ณสมัยนั้นก็น่าจะไม่น่าจะใหญ่เท่ากับบันได ก็น่าจะเป็นการลงลงลงขันกันลักษณะเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
แต่ทีเนี้ยการแบ่งการแบ่งเค้กของของของ Orguss เนี่ยจะต่างจากจาก มาคอส
มาคอสนี่
อันนี้แบ่งแบ่งแบ่งคล้ายๆกัน แต่เหมือนทั้งสองเจ้ามีความต้องการที่จะผลิตตัวใหญ่มากกว่า ตอนทำมาคอสเนี่ย arii ค่อนข้างเจ็บตัวหนัก
อืม
เพราะเพราะตอนตอนตอนสมัยมาคอสเนี่ย arii ทำโมเดลในราคา สามร้อย เยนที่ให้แบบ full full cost มากคือพลาสติกโมเดล
เออ เออเออเออ
สามร้อย เยนที่มี สอง แผง มีชิ้นใสมี
เออ
polycap
เออเออเออ
มี decal จัดเต็มสุดๆ
เออ
เท่าที่ผมหาข้อมูลมาชุดนั้นขาดทุน
อืม
การทำสเกลใหญ่ มันขายได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่าเขาทีเนี้ยเขาจะไม่ทำร้อยสเกลร้อยละ
อ่าอ่า
แต่ arii ยังยังบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราทำสเกลเล็กไว้ไว้ขายเด็กๆ แต่เขาขอทำตัวใหญ่ arii จะทำ Orguss ตัวที่แปลงร่างไม่ได้นะพี่เป็นสเกลหนึ่งต่อสี่แปด
เอาแปลงร่างไม่ได้ อ่าหนึ่งต่อสี่แปด
ส่วนส่วนแปลงร่างได้ก็ยังเป็น สี่แปด เหมือนกัน IMAI บอก ได้ แต่เราทำจะทำสเกลไม่ชนกันนะ
เออ
งั้น
แล้วอีมาอีทำ
IMAI ขอทำหนึ่งต่อสี่สิบนะ ต่างกันแปดส่วน นอกจากตัวแปลงร่างกับตัว Orguss เนี่ยแล้วยังยังยังมีไอ้นี่อีก จะมียางฝั่งพระเอกอะที่เป็นที่ที่สองสาวขับที่เป็นยางที่มีแต่แขนอะ
อ่าอ่า อ่า
เอ็ม Love อะ
อ่าอ่า
เอ็ม Love สองสีอะ IMAI ได้สเกลหนึ่งสี่สิบแปดไป
อ่า
อ่า
อันนี้ก็
arii เฮ้ยผมขอทำหนึ่งต่อสี่สองแล้วกัน อ่ะแต่ไอตัวไอพวกตัวแปลตัวตัวแปลงร่างไม่ได้เนี่ยแบ่งแบ่งชัดเจน
อืม อืมอืม
IMAI ทำหนึ่งต่อเจ็ดสอง
อ่า
arii ทำหนึ่งต่อสี่สิบแปด arii ไม่จบแค่นั้น
เอาไม่จบ
arii เนี่ยนอกจากตัว Orguss แล้วยังทำตัวผู้ร้ายด้วย
อ่า
ซึ่ง arii มีมีทำตัวผู้ร้ายอยู่แค่เอ่ออิชคิกอิชฟอน
อ่า
แล้วก็ไอตัวไอตัวดิฟเฟนดอลสามตัว
อ่าอ่า
จริงๆมีมีมี line up มากกว่านั้น
จริงๆผู้ร้ายมันมีมากกว่านี้เออ
มี line up มากกว่านั้นแต่แต่ยกเลิกไปก่อน แล้วก็มีมีไนคิกอีกตัวไนคิกในตัวตัวของลูกลูกที่ลูกพระเอกครับ
อ่า อ่าอ่า
อ่าอันนี้อันนี้คือเรื่องเรื่องเรื่องวุ่นวุ่นของของของโมเดลในซีรีส์นี้
อืม